แซวสนั่นพระเอกดังเสิร์ฟความหวานในวันเกิดแฟนสาวนอกวงการ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักสุดๆ ระหว่างพระเอกหนุ่มชื่อดัง เต๋าและแฟนสาวนอกวงการ ติ๊กกี้ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล อย่างล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดฝ่ายหญิง งานนี้หนุ่มเต๋าได้โพสต์ภาพคู่แฟนสาวลงอินสตาแกรมท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และอวยพรวันเกิดให้กับสาวติ๊กกี้จำนวนมาก หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ